คุณผู้ชมคะในวันที่ 4-6 ตุลาคมนี้นะคะจะมีงานดีๆเกิดขึ้นค่ะที่อุดรธานีนะคะซึ่งก็คืองาน Money Expo อุดรธานีครั้งที่ 1 ค่ะโดยการนำเสนอในครั้งนี้เนี่ยนะคะก็อยากจะให้พี่น้องในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะสามารถที่จะเข้าถึงแล้วก็สามารถที่จะทำธุรกรรมทางการเงินได้ง่ายมากยิ่งขึ้นรายละเอียดภายในงานนะคะจะมีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจกันบ้างค่ะเราจะมาพูดคุยกันนะคะจากทางด้านของคุณภาคณีวิริยะรังสฤษดิ์ค่ะรองประธานจัดงานมหกรรมการเงิน Money Expo ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณภาคณีคะครั้งนี้เนี่ยเป็นครั้งที่1ของอุดรด้วยนะคะ
ค่ะ
เรามีแนวคิดหรือว่าการจัดเตรียมงานเนี่ยไปที่นี่ครั้งแรกเนี่ยยังไงบ้างอะคะ
ค่ะก็ในการจัดงานมหกรรมการเงิน Money Expo
ค่ะ
อุดรธานีครั้งที่1นะคะต้องบอกว่าเป็นอะไรที่พิเศษมากๆเลยเพราะชื่อก็บอกแล้วว่าเป็นครั้งแรกที่เราไป
ค่ะ
ในพื้นที่ของจังหวัดอุดรธานีนะคะ
ค่ะ
ซึ่งสาเหตุที่เราเลือกขยายการจัดงานไปยังจังหวัดอุดรธานีนี่ก็เพราะว่าจังหวัดอุดรธานีตอนนี้ถือเป็นเมืองศูนย์กลางทางการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจของภาคอีสานตอนบนนะคะ
ค่ะ
รวมทั้งยังเป็นเมืองที่มีพรมแดนติดกับประเทศเพื่อนบ้านซึ่งจะเป็นเมืองหน้าด่านสำคัญในการทำธุรกิจการค้ากับประเทศเพื่อนบ้านซึ่งจะเป็นเมืองสำคัญในการเตรียมเข้าสู่ประชาคมอาเซียนในอนาคตด้วยค่ะ
ค่ะ ซึ่งครั้งนี้นะคะเวลาที่ใครจะไปเนี่ยนะคะก็อาจจะต้องมีการเตรียมความพร้อมสักหน่อยนะคะในเรื่องของเงินฝากเนี่ยเรามีโปรโมชั่นเด็ดๆหรือว่าสินเชื่อบ้านโปรโมชั่นโดนๆยังไงบ้างอะคะ
ค่ะก็สำหรับโปรโมชั่นในงานมหกรรมการเงิน Money Expo อุดรธานีครั้งที่1นะคะก็พิเศษไม่แพ้ที่อื่นแน่นอนนะคะโดยในส่วนของสินเชื่อบ้านและสินเชื่อธุรกิจนะคะดอกเบี้ยเริ่มต้นที่
ค่ะ
0% จะพบได้ในงานแน่นอนค่ะ
ค่ะ
ในส่วนของด้านเงินฝากก็ไม่แพ้กันเลยนะคะอัตราดอกเบี้ยสูงสุดภายในงานตอนนี้นะคะ 3.75% ต่อปีค่ะสินทรัพย์พร้อมขายนะคะทั้งบ้านและที่ดินนะคะ
ค่ะ
ลดสูงสุดถึง 60% ค่ะแล้วก็นอกจากนี้นะคะถ้าเกิดว่าทำธุรกรรมตามเงื่อนไขของธนาคารที่เข้าร่วมแล้วนะคะลุ้นรับของรางวัลนะคะไม่ว่าจะเป็นทองคำนะคะหรือว่าแพ็กเกจท่องเที่ยวนะคะญี่ปุ่นนะคะฮ่องกงสิงคโปร์นะคะหรือว่าโทรศัพท์ iPhone 5 อีกด้วยค่ะ
แต่ทีนี้พอไปที่นั่นเพื่อที่จะไม่ให้เสียเที่ยวเราต้องมีการเตรียมเอกสารอะไรไปบ้างคะ
เอกสารที่ท่านต้องนำไปนะคะมีสำเนาบัตรประชาชนค่ะ
ค่ะ
สำเนาทะเบียนบ้านนะคะแล้วก็เอกสารรับรองเงินเดือนหรือเทียบเท่านะคะนำไปด้วย3อย่างนี้ไม่พลาดโอกาสดีๆแน่นอนค่ะ
ค่ะ ค่ะอยากจะให้คุณภัคณีนะคะช่วยทิ้งท้ายสักหน่อยค่ะเชิญชวนนะคะให้พี่น้องในพื้นที่ภาคอีสานนะคะไปร่วมงานกับเรานะคะ
ค่ะก็งานมหกรรมการเงิน Money Expo อุดรธานีครั้งที่1นะคะจัดวันที่ 4-6 นะคะตุลาคมนี้นะคะ
ค่ะ
จัดที่ห้องอุดรธานีฮอลล์เซ็นทรัลพลาซาอุดรธานีผู้ที่ต้องการทราบโปรโมชั่นล่วงหน้าก็สามารถเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของเรานะคะ www
ค่ะ ค่ะ
www.moneyexpo.net ค่ะ หรือจะดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะคะ Money Expo Plus จากทาง
ค่ะ
App Store ก็ได้ค่ะ
ค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะทำกันบ้านกันก่อนนะคะแล้วก็เตรียมไปงานกันนะคะในวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้แล้วนะคะเตรียมพร้อมก่อนค่ะแล้วก็สามารถที่จะเข้าถึงธุรกรรมที่ท่านหมายตาเอาไว้ได้อย่างง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะวันนี้ขอบพระคุณมากนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอแค่คุณบอกมา กับเงื่อนไขดีๆที่รออยู่ จะมีให้คุณที่เดียว ที่ Money Expo มหกรรมการเงิน